บางครั้งชีวิตก็เหมือนคืนที่ยาวนานเกินไป เรามองไปข้างหน้าไม่เห็นแสงใด ๆ รู้สึกว่าตัวเองเดินมาถึงทางตัน เหมือนแรงที่เคยมีก็ถูกใช้ไปจนหมด และความหวังที่เคยสว่างก็เริ่มริบหรี่ลง แต่ขอให้เธอหยุดหายใจลึกๆสักครั้ง แล้วมองกลับมาที่ตัวเองอย่างใจเย็น เพราะคนที่กำลังยืนอยู่ตรงนี้ คือคนที่เคยผ่านเรื่องแย่มานับไม่ถ้วน เคยร้องไห้ เคยเจ็บปวด เคยผิดหวัง แต่เธอก็ยังอยู่ นั่นแปลว่า เธอเข้มแข็งกว่าที่หัวใจยอมรับเสียอีก ความท้อไม่ได้แปลว่าล้มเหลว มันคือสัญญาณว่าตัวเราต้องการหยุดพัก เพื่อเติมลมหายใจใหม่ ไม่ใช่เพื่อยอมแพ้ แม้วันนี้จะรู้สึกไม่ไหว ก็ขอให้เธอเชื่อว่า ไม่มีคืนไหนที่ฟ้าไม่เปลี่ยนเป็นเช้า และไม่มีชีวิตไหนที่ติดอยู่ในความเจ็บปวดตลอดไป บางครั้ง ความหวังไม่ได้หายไป แต่มันแค่ซ่อนอยู่หลังม่านหมอกของความเหนื่อยล้า พอเธอพักสักนิด ใจสักหน่อย แสงเล็กๆที่เคยมี มันจะส่องขึ้นมาอีกครั้ง ช้าๆ แต่แน่นอน จงอย่าตัดสินคุณค่าของตัวเองจากวันที่แย่ที่สุด อย่าตัดสินอนาคตจากความเจ็บปวดในวันนี้ เพราะเรื่องดีๆ มากมายยังรอให้เธอเติบโตไปถึงมัน แม้ตอนนี้จะมองไม่เห็นก็ตาม หากเธอรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ก็อย่าลืมว่าตัวเธอเองนี่แหละ คือคนที่ควรโอบกอดตัวเองเป็นคนแรก พูดกับตัวเองเบาๆว่า เราจะค่อยๆเดินต่อไปนะ แม้จะช้า แม้จะเหนื่อย แต่ทุกๆก้าวก็ยังเป็นก้าวไปข้างหน้าเสมอ เธอไม่ได้เดินผิดทาง เธอแค่กำลังเดินผ่านช่วงที่หนักที่สุดของเส้นทาง และเมื่อผ่านมันไปได้ เธอจะรู้ว่าตัวเองเข้มแข็งกว่าเดิมหลายเท่า ขอให้เชื่อในตัวเองสักครั้ง เหมือนที่ฉันเชื่อในเธอเสมอ ขอให้รู้ว่าชีวิตยังมีพื้นที่ดีๆ รอเธออยู่เสมอ แม้วันนี้จะมืดมน แต่วันหนึ่งเธอจะมีรอยยิ้มที่กว้างกว่าเดิม เพราะเธออดทนผ่านวันนี้มาได้ พักได้ ร้องไห้ได้ ท้อได้ แต่ขออย่างเดียว อย่ายอมแพ้กับชีวิตของตัวเอง เพราะเรื่องราวของเธอยังไม่ถึงตอนที่สวยที่สุดเลย ถ้าวันนี้เธอเหนื่อย ขอให้รู้ว่าคลิปนี้อยู่ตรงนี้เพื่อกอดหัวใจเธอเสมอ